สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่นชุดปิดท้ายของเย็นวันนี้กันนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแฟชั่นขอบสิบแปดนิ้วลายของ Torq นะครับล้อตัวนี้เป็นล้องานเทียบนะครับผมส่งต่อให้ในราคาไม่แพง นะครับเอาเป็นว่าถ้ารวมเทิร์นล้อเปล่าเนี่ยจ่ายหลักพันเลย นะครับหน้าตาของเขานะครับตามที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับคือจะเป็นล้อโทนสีดำนะครับเป็นก้านแบบนี้เลยถ้าเป็นล้อของ Torq by Lenso มันจะเขียนคำว่า Torq ตรงนี้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อเทียบนะเป็นล้อขอบสิบแปด นะครับขอบสิบแปดกว้างเก้านะครับออฟเซ็ตอยู่ที่ยี่สิบห้า นะครับออฟยี่สิบห้านะนะครับแล้วก็ไม่ได้ตีตานะครับล้อตัวนี้นะนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับลูกค้าหลายท่านยังไม่ค่อยได้เห็นนะครับล้อเลียนแบบล้อปลอมอันนี้คือหนึ่งในนั้นนะครับเป็นล้อที่เขาทำเลียนแบบขึ้นมานะครับเช่นถ้าเกิดของใหม่มีมีแบรนด์ตรงตามของเขาก็จะอาจจะวงละสี่ห้าพันในนี้อาจจะเหลือวงละไม่กี่พัน นะครับความแข็งแรงก็ลดลงนะครับสนใจแบบไหนทักมาได้ตรงนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมส่งต่อให้ในราคาไม่แพงเอาเป็นว่าตามงบประมาณ นะครับ เหมือนเดิมนะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับแต่คลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่นะนะครับแต่คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ